ถ้าคุณมีห้องเล็กๆ เพียงหนึ่งห้อง จะทำอย่างไรให้ครบทั้งมุมทำงาน มุมพักผ่อน และมุมทานข้าว โดยที่ห้องยังดูโปร่งโล่ง นี่คือ ZEN MODULUX Tatami งานบิวท์อินที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตในพื้นที่จำกัด ด้วยดีไซน์มินิมอล เรียบง่าย แต่ฟังก์ชันครบครัน เริ่มจากซุ้มที่นั่งมุมโค้ง พร้อมโซฟาทาทามิสไตล์ญี่ปุ่น และโต๊ะปรับระดับไฟฟ้า ที่เปลี่ยนได้เป็นทั้งโต๊ะทำงาน หรือโต๊ะทานข้าว ควบคุมง่ายๆ ด้วยรีโมท ใช้ได้หลากหลายโอกาส และยังมีเก้าอี้เบาะนุ่มที่เลื่อนเก็บซ่อนได้ ประหยัดพื้นที่ใช้งานเมื่อไหร่ก็สะดวก ต่อด้วยตู้และผนังบิวท์อินสไตล์มินิมอลที่ซ่อนฟังก์ชันเก็บของไว้อย่างลงตัว จุของได้เยอะ แต่ห้องยังดูเรียบร้อย โปร่งโล่ง และไฮไลท์สำคัญคือ เตียงพับไฟฟ้า Modulux Murphy ขนาด 5 ฟุตที่ควบคุมด้วยรีโมท เพียงกดปุ่มเดียวก็เปลี่ยนโซนนั่งเล่น หรือห้องทำงานให้กลายเป็นห้องนอนที่พร้อมพักผ่อนในทันที นี่คือการออกแบบที่รวมทั้งความสวยงาม มินิมอล และฟังก์ชันจริง เหมาะสำหรับคอนโดหรือบ้านที่มีพื้นที่จำกัดให้คุณได้ Work Play Sleep ครบจบในพื้นที่เดียว สำหรับผู้ที่สนใจสามารถชมตัวอย่างจริง ได้ที่โชว์รูม FURAC สุขสวัสดิ์ 70 หรือสอบถามได้ทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ